ฮัลโหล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 ตอนนี้เฮาเช็คอินอยู่ประเทศสิงคโปร์นะจ๊ะ ถ้าภาษายังเป็นทางการเอิ้นว่าสาธารณรัฐสิงคโปร์ ตรงกับภาษาอังกฤษว่า Republic of Singapore สำหรับมือนี้เลยแน่นอนเลยว่าถ้ามาฮอดหม่องนี้ประเทศนี้แล้ว ถ้าเฮาบ่มาจุดนี้ก็คือเฮาไปบ่ฮอดนะจ๊ะ นั่นก็คือตรงใดบ่ต้องบอก เดี๋ยวจะทายให้เบิ่งตรงใดเอ่ย นี่ Merlion Park ถ้าบ่มาหม่องนี้ก็คือมาบ่ฮอดสิงคโปร์เด้อ เดี๋ยวบรรยากาศข้างล่างจะเป็นแบบใดเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่ง สวยงามตามท้องเรื่องเก๋ๆ นี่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 มองสิงคสวรรค์ นี่จ้ะมองสิงคโปร์มองMerlion ขอยอมรับเลยว่าประเทศนี้เป็นประเทศที่สะอาดสะอาด สามารถปูสาดจัดปาร์ตี้เบาๆจีๆได้นะ สะอ่อนทำแม่นบ้านเฮาก็คือปูสาดนั่งกินพพยาสลัดเก๋ๆเนาะเนี่ยตอนนี้กำลัง15ย่างไปตรงMerlion นี่สิงโตพ่นน้ำเนาะคันแม่นบ้านเฮา มีระบำไฟเก๋ๆนำนะจ๊ะ เดี๋ยวสิท้ายระบำไฟให้เบิ่ง โอ้นั่นนั่นนั่น
มีสองรอบ
ลางมือกับมีมือละรอบมือละสองรอบว่าซั่นเด้เพิ่นว่าถามเพิ่นแต่ก็บ่รู้เรื่องดอก เดี๋ยวสุดท้าย signature ของที่นี่ก็คือ Merlion นี่ มองนี่ล่ะ อาเบิงก็บ่มีอิหยังหลายดอกมันก็แค่เป็นแค่แบบสิงโตพ่นน้ำ ถ้าเกิดมาสิงคโปร์แล้วถ้าบ่มา Merlion ก็คือมาบ่ฮอด โอเคนะ ขอโตไปเที่ยวอ้อเดี๋ยวก่อนจะจบคลิปวิดีโอคลิปนี้กับสีไทยที่เป็นเรือเขาเอ้ยมาตึกเหี่ยวมูนี่มาบ่เป็นนี่ ถัดไปทางนี้กับสิมีชิงช้าสวรรค์ ด้านหลังก็จะเป็น ฟูตันโฮเทลบอก
มึงถ่ายงามแล้วเขาก็สิว่ามึงไปเอามาจากภาค
นี่เก๋ๆ โอเค ขอตัวไปถ่ายรูปก่อนนะ บาย